สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่อง สองสองสี่หนึ่ง คนเล่าบอล เพราะโลกใบนี้จะมีแต่ฟุตบอล อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ จากพ่อมดโตเล็ก สู่มิดฟิลด์อัจฉริยะช้างศึก วันนี้ขอแนะนำเรื่องราวของเจ้าเตอร์วีระเทพป้อมพันธุ์ มิดฟิลด์ตัวรุกของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด นาทีนี้ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ ว่าเจ้าเตอร์วีระเทพป้อมพันธุ์แข้งมิดฟิลด์เนื้อหอมจากค่ายกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ด กำลังเป็นที่น่าจับตามองจากเหล่าแฟนบอล และทีมดังจากเจลีกอย่างมาก เพราะด้วยสไตล์การเล่นที่คลาสสิก ตามแบบฉบับห้องเครื่องจอมเทคนิค การจ่ายบอลแบบเนียนตา ทั้งลูกสั้นลูกยาว และมีความแม่นยำเหมือนชั่งน้ำหนักมาจากบ้าน ชื่อของวีระเทพป้อมพันธุ์ก็ถูก search หาข้อมูลและเป็นที่พูดถึงจากสื่อขึ้นมาทันที เมื่อเขาได้รับโอกาสลงสนาม เขาไม่มีอาการตื่นสนามออกมาให้เห็นเลย ไม่ว่าจะเป็นในนามทีมชาติ หรือ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด เพราะเขาได้ยืนเป็นตัวหลักให้ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด มาสองฤดูกาลที่ผ่านมา เขาเปรียบเสมือนหัวใจสำคัญในแดนกลาง ที่คอยควบคุมจังหวะ บิวอัพบอลขึ้นไปสร้างสรรค์โอกาสให้กับทีม ส่วนหนึ่งต้องชื่นชมมาริโอยูรอฟกี้ กุนซือของทีมเมืองทองยูไนเต็ด ที่ยึดแนวทางการทำทีมด้วยการปลุกปั้นกิเลนสายเลือดใหม่ขึ้นมา พร้อมกล้าเสี่ยงดวงให้โอกาสกับแข้งดาวรุ่งหลายคน ได้มีโอกาสพิสูจน์ฝีเท้าแสดงศักยภาพตัวเองออกมา แต่หากย้อนกลับไปบนเส้นทางลูกหนังของวีระเทพ ต้องบอกว่าน่าสนใจเป็นอย่างมาก เขาไม่ได้เริ่มจากการเป็นแข้งเยาวชน หรือในทีมอะคาเดมี่ เหมือนกับคนอื่นๆ ด้วยซ้ำ วีระเทพสร้างตัวเองขึ้นมาด้วยการคลุกคลีอยู่ในวงการฟุตซอล หรือที่คนไทยเรียกกันว่าโต๊ะเล็ก เริ่มด้วยการเข้าร่วมทีมฟุตซอลของโรงเรียนศรีบุญญานนท์ในย่านนนทบุรี ก่อนทำผลงานได้อย่างโดดเด่นไปเข้าตาสิงห์เอกมัย โรงเรียนปทุมคงคา ยอดทีมโต๊ะเล็กขาสั้นอันโด่งดัง ที่นี่เองวีระเทพป้อมพันธุ์สามารถพัฒนาฝีเท้าของตัวเองขึ้นมาได้อย่างก้าวกระโดด จนกลายเป็นแข้งสำคัญที่พาทีมโต๊ะเล็กขาสั้นย่านเอกมัย เดินหน้าไล่ล่ากวาดแชมป์ฟุตซอลระดับนักเรียนได้เป็นกอบเป็นกำ จนมีชื่อเรียกติดทีมจังหวัดกรุงเทพมหานคร ไปฟาดแข้งกับทีมเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบ จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อีกทั้งเขาเองยังได้รับฉายาจากเพื่อนๆในทีมว่าซ้ายผ่านตลอด เพราะด้วยการจ่ายบอลที่แม่นยำจากเท้าซ้ายข้างถนัด ที่ทุกครั้งบอลออกจากเท้าของวีระเทพ ก็เรียกได้ว่าอันตรายและเตรียมใส่สกอร์ได้เลย ชื่อเสียงของเตอร์กลายเป็นที่รู้จักของคนในแวดวงกีฬาโต๊ะเล็ก หลายคนยกให้เขาเป็น wonderkid ของวงการฟุตซอลไทย เพราะวีระเทพโชว์ลีลาฟุตซอลได้อย่างยอดเยี่ยม ในทัวร์นาเมนต์ฟุตซอลเดินสายรายการต่างๆ หลังจากเรียนจบในระดับมัธยมปลาย วีระเทพก็ได้รับการศึกษาต่อในรั้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แน่นอนว่าเส้นทางในการเป็นนักฟุตซอลของเขานั้นดูสดใสและเปิดกว้างมาก หลายทีมในศึกฟุตซอลไทยลีกต่างยื่นข้อเสนอ และอยากได้ตัวของเตอร์ไปร่วมทีม ไม่เว้นแม้กระทั่งฉลามชลชลบุรีบลูเวฟ ยอดทีมตัวเล็กของไทยที่ดูมีภาษีและใกล้เคียงกับการได้ลายเซ็นของเขามากที่สุด แต่ทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ในปี สองพันสิบหก วีระเทพตัดสินใจหันหลังให้วงการฟุตซอล พร้อมกับมามุ่งมั่นเปลี่ยนเส้นทาง หันมาสวมสตั๊ดเซ็นสัญญากับจามจุรียูไนเต็ด ที่ลงเล่นอยู่ในศึกออมสิน ลีกโปรหรือทีสามของไทย แน่นอนหลายคนต่างพากันเสียดายในตัวของเพชรเม็ดงามรายนี้เป็นอย่างมาก ที่จะไม่ได้เห็นสเต็ปลีลาของแข้งรายนี้ในสนามโต๊ะเล็กอีกต่อไป แต่เส้นทางใหม่ที่เขาเลือกเดินแล้ว กลับเป็นไปได้ด้วยความสวยกับบทบาทมิดฟิลด์กลางสนาม ที่คอยขับเคลื่อนบอลและคอยสร้างสรรค์ หาโอกาสถวายพานให้กับเพื่อนร่วมทีม ส่วนหนึ่งที่ทำให้วีระเทพ ป้อมพันธุ์ไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะ เพราะเป็นการที่มีประสบการณ์จากสนามเล็ก ทั้งการจ่ายบอลเร็ว การจับบอลแรกให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้ แม้กระทั่งวิสัยทัศน์ในการอ่านเกมที่ตัวเขานำมาปรับใช้ได้อย่างยอดเยี่ยม ในการลงเล่นฟุตบอล สิบเอ็ด คน วีระเทพมีส่วนในการพาทัพลูกพระเกี้ยวผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลอุดมศึกษา รายการช้างยูแชมเปี้ยนคัพในปี สองพันสิบแปด พร้อมกับติดทีมฟุตบอลทีมปัญญาชนไทย ไปแข่งกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียน ครั้งที่ สิบเก้า ที่ประเทศเมียนมา ผลงานตลอดสามฤดูกาลในรั้วทีมจามจุรี เขาได้รับโอกาสลงสนามไปทั้งหมด หกสิบสี่ นัด ทำไป สิบสาม แอสซิสต์ และอีก สาม ประตู ในสีเสื้อลูกพระเกี้ยว ด้วยฟอร์มที่กำลังมั่นใจ บวกกับฝีเท้าที่ดูมีแววมีอนาคต ทำให้กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ด ทีมดังในศึกฟุตบอลไทยลีกไม่รอช้าที่จะลองเสี่ยงดวงจับมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเซ็นสัญญาเข้าร่วมทีมทันทีในเมื่อปี สองพันสิบแปด ปีแรกที่ย่างก้าวเข้ามาในถิ่นแจ้งวัฒนะ วีระเทพยังคงเป็นดาวรุ่งที่ทำได้เพียงขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่อยู่แค่นั้น ในยุคของกุนซืออเล็กซานเดร์กามา ในตอนนั้นเองแผงผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ของเมืองทองยังคงมีตังสารัชอยู่เย็นเจ้าของสัมปทานตัวจริงในตำแหน่งนี้อยู่ซึ่งการที่จะขึ้นไปแทรกลงสนามกับสารัชคงเป็นเรื่องที่ยากอยู่พอสมควร แต่หลังจากที่สารัชโบกมือลาย้ายไปอยู่กับ บี จี ปทุม คู่แข่งร่วมลีกหน้าที่และตำแหน่งมิดฟิลด์ที่ขาดหายไปก็ตกเป็นของวีระเทพโดยทันที เขาได้รับความไว้วางใจจากกาม่าให้ลงไปยืนประจำการกลางสนามคอยเชื่อมเกมและสร้างสรรค์เกมให้กับเพื่อนร่วมทีมและค่อยเก็บสะสมประสบการณ์ในสนามไปเรื่อยๆ ถ้าเปรียบเป็นเพชรก็เหมือนเพชรที่รอวันเจียระไนจนกระทั่งการเข้ามาของซุปเปอร์มาริโอ มาริโอยูรอฟกี้ อดีตแข้งตัวเก๋าที่ผันตัวมาเป็นผู้จัดการทีม เข้ามารับไม้ต่อจากกาม่าที่อำลาทีมไป ปัจจุบันปรัชญาการทำทีมกิเลนผยองของมาริโอคือ การเน้นดึงดาวรุ่งจากผลผลิตของอะคาเดมี่ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ และแน่นอนว่าวีระเทพคือหนึ่งในแข้งที่มาริโอโปรดปรานมากที่สุด เขาตอบแทนความเชื่อใจด้วยการก้มหน้าก้มตาทำผลงานในสนามได้อย่างน่าชื่นชม โดยเฉพาะจุดเด่นในเรื่องการจ่ายบอลที่ทะลุทะลวงสร้างความอันตรายให้กับทีม รวมถึงความสม่ำเสมอของฟอร์มในสนาม จนไปสะดุดตาของมาโน่โพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยที่ใส่ชื่อไปลุยซูซูกิคัพปี สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสิงคโปร์ ทีมในเจลีกให้ความสนใจเตอร์วีระเทพเป็นอย่างมาก ต้องการแข้งดาวรุ่งวัย ยี่สิบห้า ปี ไปร่วมทีมหลังจบทัวร์นาเมนต์ทีมชาติ และหากดูตามสัญญาของเขากับกิเลนผยองกำลังจะหมดในปีหน้า น่าสนใจเลยทีเดียวว่าหลังจากนี้อนาคตของวีระเทพป้อมพันธุ์จะเป็นอย่างไรต่อไป หากเขายังคงรักษามาตรฐานการเล่นได้สม่ำเสมออย่างต่อเนื่องแบบนี้ ไม่แน่ว่านักเตะไทยที่จะไปค้าแข้งลีกอาชีพอย่างเจลีกของญี่ปุ่น อาจจะเป็นวีระเทพป้อมพันธุ์ก็เป็นได้ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe นี่ก็เท่ากับคุณได้เป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องเราแล้วนะครับ แล้วเรามาเป็นครอบครัวเดียวกัน